Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนภัทรนะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ ภาพยนตร์ไซไฟ True Love ของผู้กำกับ Gareth Edwards ที่เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยกว่า สองร้อย ชีวิต ก็ได้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยได้มีการเลือกทำเลที่ไม่ค่อยได้เห็นในหนังฮอลลีวูดมาเลือกใช้สักเท่าไหร่ โดยไปถ่ายทำกันที่บ้านมุงจังหวัดพิษณุโลก และ สามพัน โบกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายก และทีมงานลงพื้นที่เยี่ยมชมกองถ่ายทำภาพยนตร์ โดยสร้างรายได้ให้กับจังหวัดพิษณุโลกมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ในส่วนของนักแสดงนำนะครับก็มีจอห์นเดวิดวอชิงตันจาก Tenet สมทบด้วยเจมมาชานจาก Eternals ในส่วนของเนื้อเรื่องยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ รู้เพียงแค่ว่าเป็นหนังไซไฟที่มีฉากเป็นอนาคตอันใกล้เท่านั้นครับ ซึ่งถือเป็นหนังเรื่องที่ สี่ ของ Gareth Edwards ต่อจาก Monsters Godzilla และ Rogue One A Star Wars Story ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า True Love จะมีเนื้อหาอย่างไร แล้วในบ้านเราเนี่ยจะได้ชมกันเมื่อไหร่ เดี๋ยว Movie Shake จะมาอัปเดตให้แน่นอนครับ เอาเลยครับ แล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.